ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย มาแล้วจ้า
ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเรามาแล้วจ้าแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกบรรจุไว้ใน
อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ครัวคุณต๋อย ดอท คอม นะครับเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดได้เลยนะครับเราอยู่ในนั้นทั้งหมดทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังเร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงมันจะสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับยังประชุมไม่เสร็จเลยเอาไปบอกเขาแล้วนะครับ
อ้าวทำไมก็ผมบอกไปก่อนผมขี้โม้อะ
เออถูกอันนี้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 ถูกแต่มีเรื่องราวถูกๆมากไปกว่านั้นอีกเดี๋ยวมาฟังกัน
เฮ้ยอะไรอะคุณ
เรื่องนี้เรื่องปิดไว้ครับปิดไว้
ไม่ใช่ครับเป็นคนสายตาสั้น
เอออย่าอ่านขนาดนั้นเลย
สวัสดีครับ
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 วันก่อนผมเจอสาวสวยน่ารักขาวอวบวัยสดใส ตรงสเปคผมเลย
อืม
เราสองคนก็คุยกันผมบอกว่า สาวๆก็สาวคนนั้นก็ถามอะ ดูเรื่องอะไรดีคะ
อ๋อดูหนังดูหนังอืม
ผมก็เลยบอกว่าน้องเลือกเลย พี่ดูเรื่องอะไรก็ได้
อ๋อ
พี่เลือกเองดีกว่าค่ะ
โอ้โห เอาใจกันเอาใจกัน
ผมบอกอุ้ย เรื่องอะไรก็ได้น้องเลือกเลยค่ะ พี่เลือกเถอะค่ะ ไม่เอาไม่เอาพี่ให้น้องเลือกเลย
อืม
สักพักสาวก็พูดมา พี่คะ
อุ้ย
จะดูเรื่องอะไรก็รีบกดนะคนอื่นเขาต่อแถวเนี่ยไม่ได้ซื้อตั๋วซื้อไม่เป็นใช่ไหมไม่เป็นเดี๋ยวซื้อให้
อ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน
พนักงานซื้อตั๋ว
โอ้โหเศร้าจริง
ไอ้นี่อุปทานไง
โอ้ย
อุปทาน
อุปทาน
บ้า
เออคิดคิดไปเอง
คิดเอง
ว่าเขาจะดูด้วยไอ้นี่บ้าแล้วอะ
เออ เขาเป็นคนขายตั๋วไอ้ว่ะ
เลอะเลือนหลงเลือนแล้วเท่านั้นมันอาจจะเกิดอันตรายมาจากอะไรรู้ป่ะ
อะไรฮะ
ไม่แน่ผมไม่รู้เกี่ยวด้วยป่ะนะ การใช้น้ำมันทอดซ้ำๆอ่ะเฮ้ยมันส่งผลเปล่ามันส่ง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้ไอ้เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวหรอกแต่เข้าเนียนไปเข้าเนียนไป
เนียนไหมเนียนไหมเนียนไหมมันอันตรายนะถ้าเรา
ระหว่างนี้หนูจะทอดเฟรนช์ฟราย
ถ้าเราใช้น้ำมันทอดซ้ำๆ
ครับน้ำมันเนี่ยน้ำมันประกอบอาหารนะครับยิ่งมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงมากยิ่งไวต่อการทำ ปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศและเกิดอนุมูลอิสระทำลายสุขภาพได้การทอดอาหารจึงควรใช้น้ำมันพืชที่มีกรดไขมันอิ่มตัวสูงซึ่งก็คือน้ำมันปาล์มเพราะมีจุดเกิดควันสูงจึงทำให้น้ำมันเนี่ยมีความอยู่ตัวในขณะทอดได้ดีครับ
เขาถึงใช้กันไงเวลาท่านได้ยินมาถามว่าเขาทำอะไรกันเนี่ยอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยน้ำมันปาล์มน้ำมันปาล์มครับ
น้ำมันปาล์มน้ำมันปาล์มนะครับ
มันถึงได้แบบตัดป่ากันแบบ หึมเพราะว่ามันต้องการน้ำมันปาล์ม
สบายเลย น้ำมันปาล์มครับน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยนะครับเป็นน้ำมันที่ผ่านความร้อนสูงนำกลับมาใช้ซ้ำหลายครั้งจนเสื่อมสภาพเป็นน้ำมันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและเคมีซึ่งเกิดจากความชื้นที่มีอยู่ในอาหารออกซิเจนจากอากาศรวมทั้งอุณหภูมิที่สูงในการทอดอาหารก่อให้เกิดสารประกอบมากมายนะครับโดยสารประกอบบางตัวถ้าสะสมในร่างกายอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้เช่นสารโพล่าอาจก่อให้เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ส่วนสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน อาจทำให้เสี่ยงต่อโรคมะเร็งลำไส้และโรคกระเพาะอาหาร
ซึ่งสารนี้นี่มันจริงๆพบได้นะอันนี้ต้องขอพูดนิดนึงในในไอระเหย
ซึ่งสารนี้นะครับ ครับ
ในขณะที่ทอดอาหารไม่น่าเชื่อเป็นอันตรายต่อผู้ประกอบการด้วยนะฮะ
ครับ
สูดดมเข้าไปสูดดมเข้าไปนี่อันตรายครับ
ใช่ครับ จากการศึกษาวิจัยนะครับ ยังพบว่าไขมันทรานส์ที่เกิดจากการทอดเนี่ยยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจขาดเลือด เพิ่มไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือด และเพิ่มการอักเสบทั่วร่างกายครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรสังเกตและก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ทอดจากน้ำมันที่เกิดควันมากตอนทอด มีกลิ่นไหม้เหม็นหืน มีความข้นหนืดผิดปกติ มีสีดำคล้ำและเกิดฟอง ส่วนอาหารเราสังเกตยังไงครับ อาหารที่ทอดด้วยน้ำมันคุณภาพดีเนี่ย อาหารที่ทอดจะมีสีแบบน้ำตาลทอง ไม่เปียกชื้น เห็นมันเยิ้มๆ ไม่มีเม็ดลักษณะผงถ่านเกาะและสุกทั่วครับ
หากปรุงอาหารเองไม่ควรใช้น้ำมันทอดซ้ำเกินสองครั้งนะฮะแล้วก็อย่าซื้อน้ำมันที่ผ่านกระบวนการที่ใช้แล้วแบบนี้มาทำอีกมา
อ๋อ
ทอดอีกควรซื้อน้ำมัน ที่มันอยู่ในภาชนะและมีฉลากอย่างชัดเจนปิดกันอยู่พูดง่ายๆว่าของที่เขาทำมาขายครั้งแรกอะเอางี้แล้วกันแล้วก็มีเลขบนอาหารสิบสามหลักมันจะมีมันจะมีเขียนเลยสิบสามหลักและห้ามเติมน้ำมันใหม่ลงไปน้ำมันที่ทอดอาหารที่ใกล้เสื่อมสภาพแล้วเออใช้แค่นี้ครึ่งหนึ่งใช้นี่อีกครึ่งนึงก็แล้วกันนะโอ้โหจะยิ่งเร่งให้เกิดความเสื่อมสภาพเร็วยิ่งขึ้นอันนี้อย่าทำนะฮะมันไม่ถูกต้องนะครับ
มีฉลากอะ ครับ ใช่ครับ ทีนี้
ตัวอย่างที่คุณอ้อเอามาให้ดูนี่คือนี่น้ำมันบริสุทธิ์เลยยังไม่ได้ใช้ทอดอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่ครับใสปิ๊ง
ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นอันนี้แต่อันนี้ท่านไม่สังเกตเห็นหรอกนี่คือทอดมาแล้วสองครั้ง
เหลืองสวย
คือสองเลยนะฮะครั้งที่หนึ่งไปแล้วแล้วครั้งที่สองเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
นี่อันนี้ หลายครั้งเกินสองเกินสองท่านสังเกตเอาเองแล้วกันอันนี้ถ้าท่านกล้าให้ลูกท่านกิน
โอ้ย
ท่านก็เก่งมาก
โอ้ยไม่กล้า
แต่ถ้าท่านกล้าให้คนที่ท่านรักกินท่านก็เก่งมากเพราะฉะนั้นบางทีบางอย่างเราต้องดูแลครับ
อืม
ต้องดูแล ต้องดูแลอย่างทั่วถึงนี่เขาทอดออกมาเสร็จแล้วอันนี้ใช้น้ำมันใหม่เปล่าครับ
ใช่ครับ อันนั้นน้ำมันใหม่ครับ
ใหม่เลยเปล่าครับโอ้
น้ำมันใหม่
ใช่ครับ
โหนี่ร้อน
เลยครับ
น้ำมันหน่อย
ร้อนเลยนะครับเนี่ย
นี่ฮะอาเสร็จแล้ว
โอ้โหนี่นี่ร้อนร้อนเลย
ไม่เขาบอกว่าของคุณโก้อันนี้คือใหม่มาก
ใหม่มากครับคุณอา
อ๋อ
ใหม่มากสำหรับเรานะครับ
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นอันนี้ของจริง
ร้อนอาร้อนนะ
ตลกตลก
อันนี้ของจริงอันนี้ทอดออกมาเห็นเห็นเลยนะครับ
คุณผู้ชมลอง
ทำไมก่อนเล่นหรอครับ
พอดีช่วงนี้แบบเป็นโรคลมครับอากินเลยครับอันเนี้ยใหม่ๆเลย
พวกนี้ ไม่รู้เป็นโรคอะไรครับกลัวของร้อนซึ่งผมก็ไม่เข้าไม่เข้าใจเขาจริงๆนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมลองดูโอ้ย
อาจะบอกว่าอาไม่เข้าใจว่าหนูหนูไม่เข้าใจอากินไม่ได้ยังไง
ผมผมไม่เข้าใจพวกคุณเลยนะฮะ แค่นี้แล้วคุณก็โวยวายกัน
หรือมันไม่ร้อนวะ
เนี่ยคุณดูควันควันออกจากปากคุณเห็นป่ะคุณเห็นควันออกจากปากป่ะเห็นไหม
ร้อนร้อนร้อนไหมอาร้อนร้อนไหม
โอ้โหร้อนนี่ โอ้ผมก็นึกว่าอ่ะไม่ร้อน
นี่แหละครับที่โบราณเขาเรียกว่าสำออย อย่างผมเนี่ยที่โบราณเขาเรียกว่าสะเอะ
เอาทำไมอยู่ดีๆพูดแล้วพูดไม่ค่อยชัด
เริ่มเสียงไม่ชัดแล้ว อย่ากินของร้อนจัดมากจนเกินไปนะครับมันเป็นอันตรายเสี่ยงให้เป็นมะเร็งปากได้อย่าทำนะฮะอันนี้เล่นเนี่ยมันเป็นการแสดง
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าผมเนี่ยเป็นพวกมีเวทมนต์คาถาพอพอพอไม่มีไม่มีพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
พอแล้วพอแล้วตอนนี้โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว ครับผม
กุ้งกรุงศรีครับ มันเป็นความอร่อยที่ลงตัวจริงๆ
บอกเลยว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
น้ำจิ้มอร่อยมาก
กินแต่น้ำจิ้มเลยนะฮะขอบคุณมากครับเพราะว่าแกกินกุ้งไม่ได้นะฮะ ครัวคุณต๋อย